ค่ะพี่เสนอ
ครับ
ค่ะวันนี้มาถึงน่านแล้วนะพี่เนาะ
ครับ
เห็นว่าทานพอลิน่าเคดีพี่เสนอเป็นอะไรคะก่อนนี้
เกี่ยวกับดวงตานี่
เป็นเกี่ยวกับดวงตาเนาะตามันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ บางครั้งมันมัวบางครั้งก็ มัน สีดำเนี่ยอยู่ตรงกลางนี่
เป็นลูกดำๆอยู่ในตา
ครับ
แล้วพี่ไปหาหมอไหมคะ
ไปมาหลายครั้งแล้ว
ไปที่ไหนมาบ้าง
ไปเนี่ยจังหวัดน่านเนี่ย
โรงพยาบาลน่าน
โรงพยาบาลน่านแล้วก็หมอกรุงเทพก็มาที่โรงพยาบาลนกแพก็มา
ค่ะหมอเขาว่ายังไงคะเป็นอะไรคะ
เขาบอกว่าประสาทตาเกี่ยวกับประสาทตา
ประสาทตาที่เป็นจุดดำๆ
เสื่อม เสื่อมหรือเปล่าประสาทตาเสื่อม
ครับ สงสัยเขาบอกว่าเป็นแต่เป็นประสาทตาประสาทตาไม่ดีไม่ แต่เขาก็พูดไม่เต็มปากหรอก
ไม่เต็มปากใช่ไหม
ไม่มียารักษาหรอก
บอกว่าไม่มียารักษา ค่ะ
หมอพยาบาลไม่มียารักษา
จ้ะ
แล้วเขาก็ให้ยาหยอดมาหลอดนึง
ยาหยอดตาหลอดเดียว
ครับ แค่นั้นแหละมาให้
มันรู้สึกดีขึ้นไหม
อ๋อไม่ดีหรอกมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
ค่ะ แล้ว พี่สุนทรเนาะที่นั่งข้างๆแนะนำขวดนี้ใช่ไหมคะ จ้ะ
ครับ วันนี้แหละ
จ้ะทานแล้วเป็นยังไงมั่ง
ก็แต่มัน มัวมัวมันไม่ค่อยมัวเท่าไหร่นะ
อ๋อมันกระจ่างขึ้น
มัน จะจางขึ้นแต่เมื่อก่อนนี่มัวบ่อย
เมื่อก่อนมัวบ่อย
เวลาเรามองแสงแดดมองอะไรมันจะ มัว
มองไม่เห็นทางเลย
มองไม่เห็นทาง
ค่ะ
เหมือนเรามองแบบถนนนี่มันจะมัวอยู่เหมือนกันหมด
ค่ะ พี่เสนอเป็นยังไงบ้างคะเมื่อก่อน
ก็เขาจะอยู่แต่ในบ้านน่ะ ไม่ออกไปไหนเราก็ไม่ได้คุกคีกันไงก็เลยไม่ได้ถามไถ่วันนั้นเลยไปถามดูนะเผื่อมันจะดีขึ้น
อ๋อไม่ออกไปไหนเลย ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าช่วงหลังเนี่ยเราก็ไม่ได้ถามสรรพคุณอะไรแต่ว่าเห็นเขาเดินออกมาข้างนอกเนี่ยมาเที่ยวข้างนอกเนี่ย
อ๋อค่ะเห็นออกมาข้างนอกได้
เห็นออกมาข้างนอกซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะอยู่แต่ในบ้าน
พี่เสนอกินไปหมดขวดหรือยังคะ
3 ขวดแล้ว
3 ขวดแล้วใช่ไหม รู้สึกว่าดีขึ้นตั้งแต่ตอนไหน
ก็ มันสว่างข้างๆนะขวดประมาณขวดที่2นี่แหละ
ขวดหนึ่ง ขวดที่สองเนาะค่ะ ก็ถือว่าประทับใจอยู่ใช่ไหม ก็ดีขึ้น
มันแบบยังไงเวลาตาเราไม่ได้กินมันจะ
หมายถึงถ้าเราหายดีแล้วอย่างนี้ใช่ไหมตอนนี้เรายังไม่หายดีอะค่ะ
เหมือนมัว ไม่หายดี
ค่ะใช่ใช่ก็ถ้าหายดีแล้วก็นั่นแหละเนาะได้ดูแลสุขภาพด้วยแล้วสุขภาพอย่างอื่น ดีขึ้นบ้างไหมคะ
ครับหลับดี
นอนหลับดี
หลับดีกินข้าวอร่อย
กินข้าวอร่อย
<laughs> แค่นี้ก็ถือ
เหนื่อยเพลียไหม
ไม่เหนื่อย
เออไม่เหนื่อยด้วยค่ะ
ไม่เหนื่อย เออผลพลอยได้
ก็ วันนี้ก็คือยาหมดไปแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ
วันนี้มาถึงน่านพี่จะเอาไปทานต่อ ใช่ไหม
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ก็เหมือนกับราคาเดียวกันที่พี่เอากับพี่สุนทรนั่นแหละค่ะ ราคาสมาชิกเนาะเป็นสมาชิกแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ
อันนี้คือบัตรสมาชิกค่ะ บัตรสมาชิกมาส่งถึงน่าน
ตั้งอยู่บ้านนะ
เนี่ยเยี่ยมไหมคะ เนี่ยชัดเจนเนาะพี่ซื้อในราคาบริษัทได้เลยนะพี่นะ
ครับ
จ้ะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ให้หายไวๆนะคะ
เดี๋ยวตั้งอยู่บ้าน